ครับขอสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ไปหาหน่อไม้ไร่มานะครับ ก็ พอได้นะครับ พออยู่พอกินนะครับได้หนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งกระสอบครับ หน่อไม้ไร่หน่อสวยๆอย่างนี้ครับครับ สวยงามมากๆเลยครับเนี่ย ถือว่าไปถูกพื้นที่ถูกจังหวะถูก ไอ้นี่ครับหน่ออย่างนี้เล็กๆก็ถือว่าสวยครับกำลังพอดีกินครับอย่างเงี้ย สุดยอดมากๆเลยครับ ถ้าได้แบบนี้ทั้งหมดนี้คงจะดีมากๆเลยครับเนี่ย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่จะหน่อสวยๆนะครับ ถือว่า ได้แบบนี้ก็พออยู่พอกินสุดยอดครับ <laughs> วันนี้นะครับแต่ถ่ายไม่ได้ครับเปิดดูแล้วครับมืดมากๆเลยครับ เพราะว่าอากาศมันมืดครึ้มนะครับ อากาศไม่เอื้อมหน่วยนะครับไม่ได้เอาไฟไปนะครับ นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ไปถึงก็ มืดครึ้ม <laughs> นะครับกับการหาอยู่หากินนะครับ ก็เลยไปหาหน่อไม้นะครับถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับแต่ว่า ท้องฟ้าไม่เปิดนะครับ เข้าไปในป่าหน่อไม้แล้วมันมืดมันครึ้มมากๆนะครับ อพอได้มองเห็นหน่อไม้แต่ว่า ในกล้องมันไม่เห็นนะครับ <laughs> สุดยอดมากๆเลยครับ พอมาเปิดดูเอาทำไมมันมืดจัง <laughs> มันไม่เห็นอะไรนะครับก็เลยถือว่ามาสรุปที่บ้านแล้วกันนะครับได้กระสอบนึงนี่ครับ นี่ครับ เต็มกระสอบพอดีพอดีเลยครับ ก็ถือว่า จังถูกจังหวะถูกเวลาพออยู่พอกินครับหน่ออย่างเงี้ย สวยๆนะครับ สุดยอดครับ เพิ่งเกิด หัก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 เอาเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ใช้เสียมนะครับกำหักกำหักเลย <laughs> แล้วก็รีบด้วยด้วยว่าฝนจะตกด้วยนะครับ ก็ ยังไม่ตกครับออกมาได้พอดีก็เริ่มเลยครับตั้งแต่ขี่รถมานะครับ สุดยอดมากๆจริงๆกับการหาอยู่หากินนะครับหาหน่อไม้ไร่วันนี้นะครับ สุดยอดของความ มืดครึ้มแต่ก็มีความหมานครับได้หนึ่งกระสอบนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ไปก็ หาหาไม่ถึงชั่วโมงครับแต่ว่าขี่รถไปไกลนะครับ ที่ที่ไปหาก็ประมาณสักห้าสิบกิโลได้ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาครับการไปหาอยู่หากินครับไปตั้งแต่ หกโมงเช้าตอนนี้กลับมาถึงบ้านก็บ่ายสองแล้ว <laughs> สุดยอดมากๆครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่า เป็นการหาอยู่หากินนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอีกหลายวันนะครับ เราก็จะทำไว้ กินนานๆนะครับ เพราะว่านานๆจะได้ออกไปทีไม่เหมือนปีที่แล้วไปที่แล้วไปบ่อยนะครับแต่ปีนี้ไม่ได้ไปครับเพราะว่า อุปสรรคเยอะเกินนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ไปหาหน่อไม้ครับ แม้แต่เห็ดก็ ไปบ้างไม่ไปบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างก็เลย เป็นอ่อนละลากับการไปหากินครับ <laughs> แต่ว่าไปรอบนี้สุดยอดมากครับมีแต่หน่อสวยๆอย่างนี้เลยครับ เออ อะไรจะขนาดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวกันไปครับ ก็กว่าจะออกพรรษาก็ อีกหลายวัน ดูอีกทีครับว่า จะพอไปไหมนะครับค่อยดูกันอีกทีครับ ถือว่าพื้นที่ตรงนี้สุดยอดครับหน่อไม้สวยมากๆนะครับ ไปครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีครับ